รู้ทันกลโกงนายหน้ารีบดูก่อนโดนแบนนะคะ ค่ะ วันนี้จะมาแฉทุกมุมทุกซอกทุกมุมนะคะ เพื่อให้แฟนเพจนะคะ เข้าใจและรู้ลึกรู้กว้างรู้ทันว่าไม่ให้โดนนายหน้าหลอกนะคะ นายหน้าอ่ะอันนี้ในส่วนของผู้เช่าก่อนจะโดนนายหน้าหลอกเรื่องอะไรบ้างหนึ่งคือราคา คืออาจจะไม่มีจริงในตลาดนะ แต่ว่าเขาเอาราคากดลงมาเพื่อที่จะให้ ลูกค้าค่ะคลิกเข้าไปดูในเพจเขาแต่ว่าจริงๆอ่ะห้องนั้นอาจจะยังไม่มีจริงก็ได้ คือวิธีการเนี้ย นายหน้ามือใหม่อ่ะชอบทำพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยหลงผิด ต้องใช้คำว่าหลงผิดนะคะ แต่ตอนเนี้ยกลับใจแล้วไม่ทำคือคือเหมือนอะไรที่เขาบอกว่าต่ำสุดก็จะไปลงที่จริงๆ แล้วพอทีเนี้ยลูกค้าจะไปต่อราคามันต่อไม่ได้ เพราะว่าราคามันก็ lowest อาจจะ low กว่าที่เจ้าของเขาพูดทีเนี้ยทั้งเจ้าของก็เสียความรู้สึกลูกค้าก็ไม่ได้ห้องจริงต่างฝ่ายต่าง ไม่ได้ของจริงเลย ก็คือสุดท้ายก็เสียเงินเสียเวลา เสียค่าเดินทางก็คืออันเนี้ยเรื่องราคาเรื่องหนึ่งเลย ที่ชอบหลอกกันในตลาดสองก็คือ อืมคือ ในหน้าบางคนนะแบบชอบปิดราคาสูงๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่า คือคืออันเนี้ยสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมตัวก่อนไปเจอนายหน้าคือต้องศึกอ่าต้องศึกษา market price ของแต่ละที่อะค่ะ อืม เพื่อที่จะแบบไม่ต้องเสียเหลี่ยมเนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารความรู้สาระสาระดีๆ เดี๋ยวทิปมาลงให้นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ทิปทำเพื่อผู้เช่าทุกคนเลย ไม่ว่าจะเช่าโครงการไหนนะคะ ฟังคลิปของทิปก็ขอให้ได้รับประโยชน์และเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ